สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ กับ Facebook Live เพจพี่ชื่อนะคะ การใช้ชีวิตและทำธุรกิจในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็สำหรับครั้งนี้นะคะ เหตุผลที่ทำไมเอา 2 หัวข้อนี้มาไว้ด้วยกันนะคะ ก็คือระบบทวงหนี้ของสวีเดน และเมื่อลูกค้าไม่จ่าย บิลเนี่ยทำยังไงนะคะ ก็สาเหตุที่เอาหัวข้อ 2 หัวข้อนี้มาไว้ด้วยกัน อันเนื่องมาจากว่า อยากให้ทั้งคนที่เป็นผู้บริโภคนะคะ หรือว่าบุคคลธรรมดาที่ เราซื้อสินค้าและบริการต่างๆเนี่ย มีความเข้าใจด้วยว่าระบบการทวงหนี้ของสวีเดนเนี่ย มีอะไรบ้าง และ ส่วนของผู้ประกอบการหรือว่าบริษัทเนี่ยเขาทำอะไรกับเรานะคะ แล้วก็มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าจะให้พูดถึงว่าระบบทวงหนี้ของสวีเดนคืออะไรบ้างนะคะ ต้อง พูดถึงศัพท์คำคำนี้ค่ะ ที่เรียกว่า Kronofogden นะคะ หรือว่ากรมบังคับคดีของสวีเดนนั่นเองนะคะ กรมบังคับคดีของสวีเดนหรือว่า Kronofogden เนี่ย จริงๆเขาทำหน้าที่ในการช่วยติดตามนะคะ ให้คนที่เป็นหนี้เนี่ยสามารถจ่ายเงินได้และให้คนที่ทวงหนี้นะคะ หรือว่าบริษัทเนี่ยได้รับเงินคืน คือช่วยทั้งสองฝ่ายว่างั้นเถอะนะคะ นี่คือเป้าหมายของบริษัท Kronofogden นะ ก็คือช่วยทั้งสองด้านนะคะ ทีเนี้ยพี่ไม่พูดถึงหน้าที่ของ Kronofogden นะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับระบบทวงหนี้ของสวีเดนลึกๆนะคะ ก็สามารถไปเรียนใน คอมมูนนะคะ มันจะมีวิชา ที่เราเรียนอยู่แล้วคือ SFI จะมี SFI Ekonomi นะคะ ที่เรียนเกี่ยวกับเรื่อง เศรษฐศาสตร์ส่วนบุคคล หรือว่าการเงินส่วนบุคคลด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่คอมมูนไม่ได้สอนนะคะ หรือว่าอยากจะเรียนเป็นภาษาไทยก็ พี่มีคอร์สนะคะ ก็คือที่กลุ่มเพื่อนเรียน SFI นะคะ พี่ใส่ ลิงก์ของกลุ่มใน Facebook แล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจคอร์สนะคะ คอร์สก็คือ 10 ครั้งนะคะ เรียนออนไลน์กับพี่เองในส่วนของ SFI Ekonomi เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ เทอมนี้เนี่ยปิดไปแล้วนะคะ เพราะเรียนจบไปแล้วนะคะ แล้วก็เทอมถัดไปเนี่ยก็จะเป็นจะเปิดรับสมัครช่วงกรกฎานะคะ ก็ราคาก็ 150 โครนนะคะ ตกครั้งละ 15 โครนเท่านั้นเองนะคะ แพงกว่า แพงถูกกว่าค่าอาหารสวีเดนซะอีกนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นภาษาไทยก็เชิญเลยนะคะ แล้วก็ มาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับระบบการทวงหนี้ของสวีเดนนะคะ ทีนี้พี่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าระบบการทวงหนี้ของสวีเดนเนี่ย สาเหตุที่เราต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่า บางคนเนี่ยเกิดจาก 1 ไม่เข้าใจ 2 ละเลย 3 ไม่รู้ภาษานะคะ ทีเนี้ยการเข้าใจระบบทวงหนี้เนี่ย เมื่อเราเข้าใจแล้ว แล้วเราเข้าใจภาษาด้วยก็จะมีความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้นนะคะ โอเคสำหรับใครที่ไม่เคยช้อปปิ้งนะคะ ไม่เคยซื้อสินค้าบริการเลยนะคะ คือไปตามร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จ่ายเงินสด อันนี้ก็มักจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรา ซื้อของออนไลน์นะคะ หรือซื้อของเงินผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ผ่าน ระบบของสวีเดนเนี่ยเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบการทวงหนี้ว่าเขาทำยังไงนะคะ ก็คืออย่างถ้าสมมุติว่าเราซื้อของออนไลน์นะคะ ก็จะ มีระบบชำระเงินที่เวลาเราซื้อของเนี่ยเขาก็จะเรียกเก็บเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาก็จะบอกว่าคุณจะจ่ายเงินทางไหนใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าจะจ่ายเงินทางบัตรเครดิตใช่ไหมคะ หรือว่าจ่ายทีหลังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือที่มักจะ ต้องมีการบางที ต้องมีการทวงหนี้บ่อยๆ ก็คือใครที่ เขาเรียกว่า ใช้โทรศัพท์มือถือรายเดือน ที่มีการจ่ายทุกเดือนอย่างเงี้ย คือค่าบริการแบบผูกรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าพวกเติมเงินก็มักจะไม่มีปัญหา พวกนี้นะคะจะอยู่ในชีวิตประจำวันของคนที่อยู่ในสวีเดนอยู่แล้วว่าจะมีระบบทวงหนี้ตามมานะคะ ทีนี้เมื่อเราไม่มีการชำระเงินตามเวลานัดนะคะ หรือถ้าเราเป็นบริษัทเราซื้อของเนี่ยเขาก็จะส่งบิลมาเก็บเงินเรานะคะ ในนั้นในบิลเก็บเงินเนี่ยก็จะมีรายละเอียดว่าจ่ายยังไงวันไหนที่จะต้องจ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้รายละเอียดเรื่องวิธีการอ่าน faktura นะคะ ก็คืออย่างที่พี่เกริ่นเอาไว้ข้างต้นนะคะ จะมีสอนใน SFI Ekonomi นะคะ ก็ รายละเอียดว่าเราจะดู faktura ยังไงเวลาที่มันมีบิลมาถึงเรานะคะ ก็อันนี้เราก็ต้องดูนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับจดหมาย ส่งมาถึงที่บ้านเนี่ยต้องเปิดอ่านนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะ ห้ามละเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าสมมุตินะคะให้จ่ายเงินนะคะในชำระในวันที่ 15 เดือน 4 นะคะ สมมุติว่าให้จ่ายวันนี้ แต่บังเอิญคุณไม่ได้เปิดจดหมายอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเปิดพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอะมันเลยมาแล้วทำยังไงนะคะ ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเขาให้จ่ายนะคะ แล้วเราจ่ายตามเวลานะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็คือปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่จ่ายตามเวลานะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราเปิดจดหมายเนี่ยวันนี้นะคะ แต่เงินเรายังไม่มีนะคะ ต้องให้ใน faktura บอกว่าให้ชำระภายในวันนี้นะวันที่ 15 เดือน 4 นะคะ แต่ปรากฏว่าเรายังไม่มีตังค์อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีตังค์อีก รอตังค์มาตังค์ไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ย บริษัทที่เราเป็นลูกค้าเนี่ยเขาก็จะส่ง ถ้าเกินเวลาที่เขากำหนดเนี่ยเขาก็จะส่งจดหมายทวงนะคะ จดหมายทวงเนี่ย มันจะชื่อว่า Påminnelseavgift นะคะ มันจะมีจดหมายที่บอกว่า Påminnelse และมันก็จะมีคำว่า Påminnelseavgift มาด้วยนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่จ่าย จนกระทั่งระยะเวลาหนึ่ง บริษัทนะคะในชื่อเดิมเลยนะคะสมมุติว่าพี่ซื้อหนังสือจาก Bokus อย่างเงี้ย Bokus นะคะก็จะส่ง Påminnelse ก็คือ ใบเตือนนะคะ คุณต้องเขาก็จะบอกว่าเนี่ย เราส่ง faktura ไปจำนวน150 โครนนะ แต่เรายังไม่ได้รับการชำระเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกมานะคะ แล้วก็ ทั้งนี้นะคะ ถ้าคุณเห็นใบนี้แล้ว ก็จงรู้ไว้เถิดว่าคุณต้องจ่าย 150 โครน บวกกับอีก 60 โครน ค่าเตือนความจำของคุณ นั่นก็คืออีก6 50 โครนหรือ 60 โครนหรือแล้วแต่เขาจะเก็บเรานะคะก็คือ6สมมุติ 60 โครนนะคะอันนี้จริงๆชีวิตจริงที่พี่ได้จ่ายไป ก็คือเราจะต้องจ่ายค่าเตือนความจำด้วย 60 โครน เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นคำว่า Påminnelse นะคะ <laughs> นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องจ่ายบิลเก่าบวกกับค่าธรรมเนียมการเตือนของเขานะคะ ก็คือแทนที่สมมุติว่า100เราต้องจ่าย 150 ก็บวกค่าเตือนไป สมมุติค่าเตือน 60 โครนใช่ไหมก็จะเป็น 210 ทีนี้เราก็จะจ่ายแพงกว่าถ้า ต้องจ่ายเข้าไป100 210 ถูกไหมคะ ทีนี้เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ เรายังไม่ได้จ่ายอีกนะคะ เรายังไม่ได้จ่ายอีกนะคะ เราไม่ได้จ่ายนะ ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คือ อาจจะมี Bokus นะคะ หรือบริษัทในชื่ออื่นนะคะ ทวงเราส่งจดหมายมาทวงเราแล้วบอกว่า เนี่ย เนื่องจากว่าคุณไม่ได้จ่ายบิลเลขที่นี้มูลค่า 150 โครนอันนี้นะ ถ้าเกิดคุณเห็นจดหมายฉบับนี้แล้วให้คุณจ่ายเงินซะ150 โครนหรือตามจำนวนที่ ระบุไว้นะคะไปที่ หมายเลข บัญชีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อสังเกตก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่ ไอ้มีการทวงบิลแบบทวงหนี้แบบนี้มาถึงคุณเนี่ยนั่นหมายความว่า บริษัท Bokus เนี่ยเขาได้ส่งชื่อของเรานะคะโอนลูกค้าโอนบิลของเขาเนี่ยไปให้อีกบริษัทหนึ่งมาทวง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะชำระเงินเนี่ยให้ชำระไปที่บริษัทใหม่นะคะที่เขาส่งจดหมายมาล่าสุด อันนี้ฟังดีๆนะก็คือ เราไม่ต้อง กลับไปจ่ายที่ลูก เจ้าหนี้เดิมเรานะคะหรือสมมุติว่าเจ้าหนี้เดิมพี่เนี่ยคือ Bokus นะคะแต่ให้เราไปจ่ายหนี้กับเจ้าของคนใหม่บริษัทใหม่แล้วที่ทวงเรามานะคะนี่คือ step เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้สมมุติว่า ไอ้บริษัทที่รับช่วงจาก Bokus มาทวงพี่มาทวงเราเนี่ย เขายังไม่ได้รับเงินจากเราอีกนะคะไม่ได้รับเงินจากเราอีกนะคะ step ที่4ถัดไปนะคะ step ที่4ถัดไปนะคะ เขาบริษัทที่รับทวงหนี้นะคะก็จะส่ง ชื่อของเรา ไปให้ Kronofogden นะคะก็คือกรมบังคับคดี ทีนี้เนี่ยถ้าเกิด Kronofogden จดหมายมาเมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่า คุณจะต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายก็คือติดตัวแดงนะคะหรืออาจจะติดตัวแดงแล้วนะคะนี่คือขั้นตอนนะคะ ทีเนี้ยในรายละเอียดว่ากี่วันถึงจะติดตัวแดงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่บอกไปได้นะคะขึ้นอยู่กับระยะเวลานะคะ ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขามีระบบ Inkasso หรือว่าระบบทวงหนี้ยังไง แต่นะคะก็คือ บางครั้งเนี่ยเร็วที่สุดนะที่จะ ถึง Kronofogden เนี่ยเร็วที่สุดน่าจะ2เดือนนะคะ2เดือนอ่ะอันนี้คำนวณแบบ logic นะเพราะถ้าสมมุติว่าไอ้บริษัทที่2ที่รับช่วงต่อเนี่ยเดือน2เดือนถ้าเราไม่ตอบสนองเนี่ย เขาน่าจะ อาจจะมีการส่ง1หรือ2ครั้งอย่างเงี้ยสมมุติเขาส่งครั้งเดียวเสร็จถ้าลูกค้าไม่จ่ายปุ๊บเขาก็ปัดไป step ถัดไปคือส่งให้ Kronofogden เลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็หมายความว่าภายใน2เดือนถ้าเราไม่จ่ายหรือว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเราก็อาจจะติดตัวแดงไปแล้วนะคะ ทีนี้อีกอันนึงเรื่องระบบ เร่งรัดหนี้สินนะคะมันมีอีกอันนึงซึ่งบางคนเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่มีจ่ายจริงๆอะไรเงี้ยก็บางทีติดตัวแดงไปนะคะแต่มันมีอีกอันนึงก็คือมี น้องๆหลายคนนะคะบอกพี่พี่ชื่อหนูติดตัวแดงพี่ถามว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ย น้องเขาบอกว่าพี่ <chuckles> น่าอายมากเลย <chuckles> ติดตัวแดง100กว่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าติดตัวแดงเพราะว่าเขาไม่มีตังค์จ่ายนะแต่มันติดตัวแดงเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายมาก็เลยติดตัวแดงนะคะ มันเป็นอะไรที่เฮ้ยเนี่ยต้องมาไลฟ์บอกทุกคนว่าจริงๆเนี่ย ค่าใช้จ่ายแม้แบบ5บาท10บาทที่เราค้างใครบริษัทไหนเนี่ย <chuckles> อย่าลืมนะคะเพราะว่าคุณน่ะติดตัวแดงได้แบบว่าเราปล่อยปละละเลยนี่ก็ติดตัวแดงได้นะถ้าเกิดว่าเราติดตัวแดงเพราะว่ามีหนี้สินจ่ายไม่ทันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่มีนะคะติดตัวแดงแบบ100 200อะไรอย่างเงี้ยมีแล้วนะคะเป็นเคสจริงด้วยตัวเป็นๆนะคะก็ อันนี้หลากหลาย โอเค อันนี้เราเข้าใจแล้วนะคะว่าระบบทวงหนี้ของสวีเดนหรือว่า Inkasso ก็มีประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูในส่วนของเจ้าของกิจการบ้างนะคะเจ้าของกิจการนะคะคนไทยมักจะมีปัญหาเรื่องการจ่ายใช่ไหมคะแล้วก็หลายครั้งเนี่ยมักจะมีการประจานการทวงอะไรสารพัดเนี่ยในเพจของคนไทยนะคะประจำต้องบอกเลยนะคะก็อันนี้พี่เห็นแล้วก็เข้าใจนะว่าคนที่ เขา ขายของนะคะขายสินค้าบริการเขาก็ต้องการ เงินกลับมา ให้ลูกค้าจ่ายกลับแต่บางทีลูกค้าไม่จ่ายนะคะอันนี้ก็เห็นใจนะคะทีนี้ มาดูวิธีบ้างว่าทำยังไงเราจะได้เงินคืนนะคะหลายคนเนี่ย ใช้ประจานบ้างนะคะแต่พี่บอกเลยว่าไอ้การประจานเนี่ย มันเป็นขั้นตอนที่ใจดีสุดแล้วเพราะว่า ถ้าประจานแล้วมีการจ่ายเนี่ยก็คือโอเค อาจจะเสียหน้านิดหนึ่งนะคะไอ้คนที่ถูกทวงก็อาจจะเสียหน้านิดหนึ่งแต่ อันเนี้ยบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเลยเพราะว่าคุณน่ะก็จะไม่ติดตัวแดงถ้าคุณ จ่ายไอ้ที่เขาประจานอะนะ <chuckles> คนไทยไม่อยากให้ทำนะคะวิธีนี้ก็คือผิดใจกันเปล่าๆนะคะแนะนำให้ใช้วิธีนี้ค่ะก็คือขาย faktura หรือในภาษาสวีเดนนะคะถ้า เจ้าของร้านคนใดจะเข้าไปนะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไป ศึกษาระบบเรื่องการซื้อการขาย faktura นะคะซื้อขายบิลของสวีเดนอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์กับเจ้าของกิจการนะคะว่าถ้าลูกค้าเนี่ยเบี้ยวเงินเราทำยังไงบ้างนะคะ ใครที่มาดูคลิปนี้ก่อนเนี่ยเป็นประโยชน์มากแล้วก็ใครที่กำลังจะเปิดกิจการแนะนำให้ทุกคนต้องรู้ไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าขั้นตอนการเขาเรียกว่า ซื้อขาย faktura เนี่ยต้องอาศัยความเข้าใจด้วยนะไม่เราจะ ไม่ค่อยไม่มีปัญหาเวลาที่เราเจอลูกค้าเบี้ยวนะคะเพราะถ้าสมมุติว่าเราเจอลูกค้าเบี้ยวแล้วเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการหาข้อมูลพอสมควรนะคะ ขั้นตอนการทวงหนี้นะคะ มันมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเป็นลูกค้าของธนาคารนะคะเราต้องไปเปิดบัญชี Företagskonto หรือว่าบัญชีสำหรับบริษัทใช่ไหมคะ ให้ดูว่าธนาคารของคุณเนี่ยมีบริการ Inkasso ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าธนาคารมีบริการ Inkasso นะคะ ก็ใช้บริการกับธนาคารของเราก็จะสะดวกกว่านะคะ เพราะว่าไม่ต้องติดต่อหลายที่ แล้วเราก็รู้ว่าธนาคารนั้นเป็นใครนะคะ ไม่ต้องไปแสวงหาความไว้เนื้อเชื่อใจอีก เพราะเขารู้จักเรา เรารู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้การทำงานก็จะง่ายและเร็วขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะพี่เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ธนาคารบางธนาคารมีบริการนี้ใน Företagskonto ยกตัวอย่าง Swedbank นะคะ พี่ไม่ได้รับโฆษณาจาก Swedbank นะคะ แต่ถ้าโฆษณาจะเข้ายินดีมากเลยนะคะ ไม่มีตังค์มานานแล้ว <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์มานานแล้วนะคะSwedbank มีบริการ Inkasso นะคะ แต่ว่า Handelsbanken เนี่ยไม่มีนะคะ SEB Nordea มีไหม อันนี้พี่ไม่ได้หาข้อมูลนะคะ ก็ให้ไปเช็คเองนะ พี่เช็คมาให้ 2 ที่Swedbank แล้วก็ Handelsbanken Swedbank มีนะคะ เขาก็บอกว่าแม้ว่าคุณเนี่ยลูกค้าคุณจะเป็นลูกค้าบริษัท หรือว่าลูกค้ารายบุคคลเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการรับทวงหนี้ให้คุณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคือแล้วก็อาจจะมีค่าบริการด้วยนะ การรับทวงหนี้มีค่าบริการเสมอ อันนี้เขาจะเสนอให้ว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้ของ Swedbank นะคะ โอเค ให้ไปดูธนาคารของตัวเองก่อนนะ ถัดมานะคะ บริการ Inkasso นะคะอาจจะมีถ้าเราไม่ได้เป็นลูกค้าธนาคารที่เขามีบริการ Inkasso เราสามารถไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ โดยใช้คำว่า Köp faktura นะคะนะคะ Köp faktura นะคะพี่คีย์ไปให้แล้ว ก็จะมีหลายบริษัทเลยขึ้นมาเช่น Capcito Svea นะคะ Svea เขาบอกว่ามีบริษัทที่รับซื้อ Svea นี่บริษัทใหญ่นะคะ แล้วก็มี Ikano Bank Avison นะคะแล้วก็อะไรอีกอะ Aros Capital นะคะ มี Eurofinans นะคะ Eurofinans นะคะ ก็มี Sälj faktura อันนี้จ่ายภายใน 24 ชั่วโมงด้วยนะ ทีนี้เวลาเข้าไปซื้อ Ikano Bank นะคะ สาเหตุที่เราจะต้องหาข้อมูลนะคะ อันเนื่องมาจากว่า เพราะเวลาเราขาย faktura นะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณขายสมมุติว่าลูกค้าเป็นหนี้คุณ 1,000 โครนอย่างเงี้ย เราขาย faktura ให้กับบริษัทพวกนี้ เราจะไม่ได้เงินคืนเต็มนะคะ เช่น บิล 1,000 เราขาย faktura เขาอาจจะซื้อเราที่ 800 โครน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าก็เหมือนกับ 200 เนี่ยเอาเข้าเป็นค่าความเสี่ยงเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเหมือนกับเราไม่ได้ได้เต็มจำนวนอยู่แล้ว เราจะได้ลดลงลดหย่อนลดลงมานะคะ เพราะว่าเขาก็จะต้องเอากำไรใช่ไหม เพราะว่าเขาทำธุรกิจจากการซื้อขาย เพราะฉะนั้นส่วนต่างของบิลเนี่ยเขาก็เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายของเขา อันนี้เป็นอันรู้กัน ทีนี้ขั้นตอนที่ทำไมเราต้องไปเขาเรียกว่าช้อปปิ้งนะคะ เข้าไปหาข้อมูลอย่างที่พี่บอกนะคะ เข้าไปหาข้อมูลอย่างที่พี่บอกว่ามีบริษัทไหนบ้างที่รับซื้อแล้วก็เงื่อนไขยังไง นั่นคือเราไปศึกษาก่อนนะคะว่า rate เท่าไหร่ขั้นตอนการทวงเป็นยังไงนะคะ ทีนี้บางทีเนี่ยเราไปเจอเราสมมุติว่ามีหลายบิล เบี้ยวหลายบิลอะไรอย่างเงี้ย รับส่วนลดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็ต้องไปศึกษาแล้วก็ที่แน่ๆที่ต้องศึกษาก็คือเจ้าไหนเรทดีนั่นแหละ ก็คือเงื่อนไขการจ่ายเงินบางคนจ่ายเงินแบบ 14 วัน หรือจ่ายเงินทันที อันเนี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ยกตัวอย่างพี่จะให้ดู 1 บริษัทนะคะ ที่พี่หามาไว้ดูให้เป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ก็คือ Capcito นะคะ Capcito นะคะเขาสมมุติว่า Capcito เนี่ยเขายกตัวอย่างเขามีเงื่อนไขนะ สมมุติว่าบิลที่จะขายเลื่อนพี่ก็เลื่อนไป 25,000 หรือ25,000หรือ 10,000 นะคะเขาเงื่อนไขเนี่ยเขาล็อกไว้ที่ 14 วันนะเขาจ่ายเร็วกว่านี้ไม่ได้เขาเนื่องนะคะ ต้องไปอ่านเงื่อนไขอีกทีนะ 14 วันนะคะ เราจ่ายเราได้รับเงินจากบริษัทนี้นะคะ ก็คือ 14 วันนะคะเราจะได้รับเงิน 9,899 นะคะ นี่คือเขาก็บอกเรทให้โดยประมาณนะคะ อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปขาย faktura ต้อง ช้อปปิ้งอะศึกษาหลายๆบริษัทนะคะ แล้วดูเงื่อนไขที่เราพอใจ แล้วก็ขั้นตอนการ ส่งเอกสารนู่นนี่ยุ่งยากไหม พิจารณายากไหม สมมุติว่าเรามี บิล 30,000 นะคะ ก็เราก็จะได้ประมาณ ได้เงินประมาณ 29,000 นะคะ แต่ว่า 14 วันนะ ไม่ใช่ทันทีนะคะ ก็อันนี้เขาบอกว่า ให้เงิน Pengar direkt นะคะ Fast Pris นี่ได้เงินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆ คือกี่บิลก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือต้องไปศึกษานะคะว่าเงื่อนไขเขามียังไงบ้างนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยก็คือ นั่นหมายความว่าการขาย faktura เนี่ยก็คือว่าเราได้เงินแล้วก็จบ เราต้องไม่ต้องไปด่าเขา ไม่ต้องไปประจานเขานะคะ ก็คือ ส่งไปขายบิลเลย แล้วก็ให้บริษัทนั้นจัดการนะคะ ทีนี้ คนที่เป็นผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเนี่ย ถ้าไม่จ่ายบิลเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นแบบนี้ นั่นคือเมื่อเขาขาย faktura ไปแล้วเนี่ย บริษัทอีกบริษัทหนึ่งเขาก็จะมีการเขาเรียกว่า ไปทวงหนี้แทนบริษัทที่เราเป็นหนี้นะคะ โอเค สมมุติ ว่านะคะ บางเจ้าของกิจการเนี่ยอาจจะ ไปตกลงกับ บริษัท แต่ละบริษัทไว้ก่อนว่าเฮ้ยถ้าฉันมีปัญหารับทวงหนี้ฉันเลยได้ไหม อันนี้ถ้าเราไปติดต่อก่อนมันก็จะสะดวกใช่ไหมคะแต่ว่า คิดค่าบริการยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปศึกษาได้นะคะแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นแม่ค้านะคะหรือว่าเจ้าของกิจการที่เราต้องออกบิลเนี่ยเข้าไปศึกษาระบบนี้ด้วยนะคะเผื่อว่าลูกค้าเบี้ยวปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้มีทางเลือกนะคะ ทีเนี้ย เรื่องอันนี้เนี่ยพี่คิดว่าคงไม่ต้องมีFacebook Live รอบ2แล้วนะน่าจะเข้าใจกันนะคะ ก็ใครที่ฟัง Facebook Live นี้อยู่นะคะที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ช่วย เข้าไปให้ข้อมูลในเพจเปิดกิจการนิดนึงนะคะช่วยคอมเมนต์หรือใต้ไลฟ์นี้ก็ได้นะคะว่า บริษัทไหนที่คุณใช้บริการนะคะดีไหม ยุ่งยากไหมนะคะจะได้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆน้องๆรุ่นน้องเจ้าของกิจการที่เขาอยากจะรู้ว่าขั้นตอนมันมียังไงยากไหมในการขาย faktura นะคะอยากให้ช่วยๆกันแล้วก็จะได้เอาความรู้เนี่ย เป็นความรู้ แบ่งปันกับคนไทยด้วยกันนะคะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็เช่นเดิม เช่นเคยนะคะ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ได้ในใต้ไลฟ์นะคะ แล้วก็พี่มีเวลาก็จะตอบให้นะคะ โอเค วันนี้พี่มองไม่เห็นใครที่มีคำถามนะคะ ในที่ใครที่ดูอยู่จากหน้าชื่อ .se นะคะ วันนี้แต่เห็นทุกคนแล้วอยากรู้เรื่องนี้มากนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามชม Facebook Live ในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามชมย้อนหลังนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ ทุกท่านมีความสุขในสงกรานต์ วันครอบครัว วันขึ้นปีใหม่ไทยในปีนี้นะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ